พม่าเขาเขียนมาให้ด้วย เขาก็เพ่งเล็งเราไปทางจารบุรุษอีกตอนนั้นปีดีก็ออกจากเมืองไทยใหม่ๆเราก็เลย เห็นเขาไม่ยืนยามเมื่อคืนน่ะเขาสั่งว่าจะไปจากที่นั่นต้องแจ้งเขา7 วัน 3 วันข้างหน้าก็เลย ขอลอง ว่า ไปเดี๋ยวนี้ไม่เป็นภัยก็จะไปเดี๋ยวนี้เลย ก็เดินทางจากนั้นไปประมาณ10 กิโลถึงท่าแพ เลยจะแพไป2 กิโลก็ไปเจอวัดวัดหนึ่ง เขาเรียกวัดเปลวบ่อพูดตอนนั้นน่ะ ตอน ญี่ปุ่นขึ้นเมืองไทยอ่ะ มาปะทะกันตายกันเยอะเลยล่ะ ไปฝังไม่มีที่เว้นว่างแล้วอยากจะเจอผีไม่เห็นผีสักที เพราะไม่กลัวผีตอนนี้อยากเจอผี ทีนี้ กลางคืนผีก็หลอก มันหล่นจากต้นยางมาใส่เราเรากางกดอยู่ใต้ต้นยางจะมันเอาผี ผลสุดท้าย ก็ไม่มีอะไรอ๋อผีเป็นอย่างนี้เอง นึกว่าจะทำไง กลางคืนไม่นอน ทั้งเช้า ไปบิณฑบาตฉันแล้วก็ นอนไม่มีใครกล้ามากล้าแล้วเพราะว่าผีนั้นมันดุจริงๆอ่ะเขาปลูกบ้านให้มัน ที่จะปลูกบ้านมันไปกินคนก็4 คนว่า ลือวัดไปหมดมันก็เลยต้องให้ปลูกบ้านมันไม่งั้นจะไม่กิน บนบ้านเราก็ไม่พบมันไม่ขึ้นไปเพราะว่าเขาบอกกลางวัน ฝนตกมันยัง ไปพักทั้งสูงนี้บอกผีบอกมึงเย็นมึงเลยมึงเย็นมึงจะยินชัดเจนแต่ไม่มีคนก็วิ่งหนีทั้งฝน เราก็ไม่ไปพักบนนั้นพักต้นมะนาวผีก็ต้นยาง มันหล่นใจอย่างควายทุกตัวไม่มีอะไรหรอก อะไรก็ไม่มีห่างกันแล้วเม็ดเนี่ยกลางวันมันก็ยังกล้าหลอกอีก วิ่งมายังควายจากฝูงวิ่งมา เสียงครึ่งครึ่งกันเหมือนป่าจะพังพอโผล่กดมาดูก็ตัวแดงๆ เราอ้อมเราเนี่ย ไม่มีหางเลย แต่ตามันเหลือเกินเท่าไข่ไก่ มันแวบแวบมันไปท้ายรถนั่นเนี่ยกลางวันมันยังกล้าหลอกเรากลางคืน พอเราตีหนึ่ง มันก็เข้าให้เราลำ คืนละ2 ที 3 ที การลำที่3ที่4คืนที่3ที่4ก็ มันให้หัวเราะด้วยนั่งให้สั่นเราก็เอ๊ะทำไง ภาวนาอะไรไม่หยุดพาหงแปลอะไรแปลก็ทำได้หมด แต่มันก็ไม่ฟัง แล้วคืนที่5ว่ากรรมกรรมกรรมมันก็หยุด เราเอ๊ะแปลกว่ากรรมกรรมทำไมหยุดได้ มันนึกอ๋อพระเจ้าก็บอกว่ากรรมมันจะกุมหิแล้วมีกรรมเป็นเรื่องเกิด กรรมอัตถุแล้วมีกรรมพันธุ์ผีก็ต้องมีกรรมเหมือนกัน และอยู่ที่นั่นสบาย ต่อมาคนก็มาขอของกันผี มาขอกันผีนะเข้าคนจาก10 คนเป็น20 คนเป็น30 คน ทหารมั่นตรงที่ กรมทหาร เขาก็เอารถที10 ล้อทุกคนไปเยอะแล้วไปขอได้ของดี เราไม่มีจะให้หรอก ตอนนั้นบวชได้8-9 พรรษาท่านเอง ก็เลย หนีจากนั้น ก็ มาที่ภูเขาแก้วเห็นลิบๆระยะทางที่หลังทราบว่าเป็น22 กิโล จากตัวเมืองไป22 กิโล แล้วเราเดินไปที่ สถานีรถไฟ10 กว่ากิโลแล้ว เป็น30 กว่ากิโลก็ไปถึงนั้น ขณะที่เดินไปกลางวันแดดร้อน ก็ไปพักหลังบ้านแขกเขาอิสลาม ประมาณ20 วาเนี่ยมันร้อน เขาปืนยิงเรา คงจะไม่ใส่ลูกควันกลบมาหาเราไม่เห็นมีนกมีอะไร เราก็ตกใจไปเอ๊ะ วันนี้ใจร้าย แล้วก็เดินต่อมันตอนนั้นทางรถก็ไม่มี ที่พูดมัน 2490 ทางรถก็ไม่มีตอนนั้น แล้วเดินตามถนนไปที่อำเภอลันตกาตอนนั้นเป็นกิ่งอำเภอ เข้าไปในเขา5 โมงเย็นนี่ก็กลางกด ตอนนั้นถืออิสลามคือคริสเตียนกัน ทีนี้เขาก็ล้อมเราถามว่ามาจากไหนจะไปไหนบวชกี่พรรษา ฟ้ามีเจ้าฟ้าสวรรค์แขวนกะไล ทำบุญกรวดน้ำไปให้พ่อให้แม่เห็นแต่พระไปขี้ ไว้ในส้วมเห็นหนอนกินหมด เราสงสัยเขาไม่ไหว เขานุ่งโสร่งโดยมาก ผ้าเขียนหัวถือ มีดสำหรับหวดไล่อย่างเงี้ย ถ้าไม่ดีถามว่าที่นี่เขาไม่ถือศาสนาพุทธโยมเขาไม่มีใครถือเราเขาบอก มีแต่ถือคริสเตียนอิสลาม นึกใจว่าจะกินข้าวยังไงวะเนี่ย แล้วก็กลางกฎจะแล้วด้วยดิ อันนี้ก็บอกว่ามีแต่ศาสนาพุทธมาถือศาสนาเขา แล้วนานนี่ยัง มีพระครูอ่ะบวช24 พรรษาแล้วยัง มาถือศาสนาเขาเลย ถามว่าตายยังอยากเจอไหม แต่มาก็ว่าอยากเจอสิ เขาก็มานั่งข้างๆขวามือ ถามว่าท่านรู้จักผมเหรอเรียกผมมาบอกไม่รู้จักโยม รู้ว่าโยมที่เขายืนอยู่เนี่ยเขาถามว่า โยมมาถือศาสนาเขาเป็นพระครูบวช24 พรรษาจริงไหมบอกจริงครับ ทำไมโยมถือศาสนาอิสลามแล้ว ก็บอกศาสนาพุทธลวงโลกหลอกลวงประชาชนนรก มาขู่สวรรค์มาล่ออย่างเงี้ย อาตมาบอกว่าเนี่ยอยากจะเจอโยมแล้วก็จะถามโยมโยมพูดให้เข้าใจอาตมาจะถือศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ด้วย ตอนนั้น โยมคนเขาเป็นโต๊ะอิหม่ามเขาชื่อพยอมแต่ คนหนึ่งชื่อปราโมท เป็นโต๊ะเขาเรียกว่าเป็นบัตรหลวงนะ เขาสอนอยู่ที่นั่น7 วันก็มาสอนทิ้งอีก4 วันก็จะมา เขาถามปัญหาว่า มีเจ้าฟ้าสวรรค์แขวนเจ้าไร อาตมาก็จะบอกว่าพระครูเนี่ยเขาถามอย่างเงี้ยอาตมาจะตอบยังไงมนท่านตอบให้ฟังผมอยากฟัง อาตมาบอกว่า โยมทั้งหมดเนี่ยเคยเห็นเดือนเห็นดาวเห็นตะวัน ก็เลยอย่างบอกเห็น โยมรู้ว่ามันแขวนอะไร เขาบอกเขาไม่รู้ มันลอยอยู่โยมมันไม่ได้แขวนกันอะไรหรอกโลกก็ลอยอยู่ มันลอยอยู่กลางอากาศเนี่ย โลกเราเนี่ย มันถึงไหวได้ไงยิ่งก็เลยเป็นดินไหวมันไหวมันจริงได้ปะไร มันลอยแล้วมันหมุนด้วยล่ะ หมุนจากวันเป็นคืนคืนเป็นวัน และดาวเดือนก็ลอยอยู่ตะวันก็แขวนแบบเดียวกัน ก็บอกทำบุญกรวดน้ำไปให้พ่อให้แม่ใครเป็นคนเอาไปให้ แล้วอาตมาก็บอกว่า เอ๊ะที่บ้านโยมมีวิทยุไหม เขาบอกมี วิทยุโยมร้องเพลงร้องยี่เกทั้งผู้หญิงผู้ชายมีปี่มีชิซอมีเครื่อง บรรเลงเพลงอ่ะโยมว่ามันอยู่ในวิทยุโยมใช่ไหม เขาบอกไม่ใช่มันร้องที่ไหนอ่ะ มันเขาส่งมาจากเครื่องส่ง แล้วใครเอาที่ดังอ่ะ มันดังในวิทยุโยมอ่ะ เขาบอกไม่รู้ มันไม่มีใครเอามาแล้วโยม มันมาเองมันมาจากอากาศ โยมรู้มันส่งมาจากไหนบอกหลายสถานี แล้วใครมาดังสถานีโยมอ่ะ วิทยุโยมก็บอกไม่รู้ มันมาเองโยมไม่ใช่มีคนมาส่งแล้ว มันส่งเดี๋ยวนี้มันก็ดังเดี๋ยวนี้แหละ ไอ้ที่ดังที่โน่นมันก็ ดังที่โน่นมันก็ไอ้ที่ดังโน่นมันดังที่นี่ด้วย เขาบอกทำบุญกรวดน้ำไปให้พ่อให้แม่ไปยายอ่ะไอ้คนทำไปกินอะไรให้เขาทั้งหมด แล้วมาก็บอกมันมืดแล้วก็จุดเทียน คุยกับเขา แล้วฉีกเทียนในกาช้างอ่ะมันมีห่อละ8 เล่มส่งให้คนละเล่มมาเล่มให้เขาจุดของเรา ถามมันจุดทำไมก็ลองจุดดูก่อนดิ เดี๋ยวจะรู้จุดแล้วบอกให้โยมดับคนละ100 ทีไม่จุดคนละ100 ทีถามว่าไฟจะมาติดโยมไปไหมติดแล้วไฟจะมาเหลือเท่าไหร่ หมดไหมพอบอกหมดน่าจมจุดไปเถอะไม่รู้จะหมดหรอก ฉันใดก็ดีทำบุญกรวดน้ำไปให้พ่อแม่ เราไปกินอะไรแล้วกินอันเก่าแหละ แล้วมันยังได้บุญไปมากด้วยกรวดน้ำไปเขาอ่ะ เขามีหนังสือเราจะก็ทำตรีถึงทำเอกเลย ที่ชื่อนิน เมียก็ชื่อรัต เนี่ยกับคนที่ชาย เขาก็ถวายหนังสือหมดเลยเพราะเราอยู่เขา ให้เขาเข้าใจก็เราก็เทศโปรดเขาโตอิหมัม มันก็เข้าศาสนาเราแล้วก็ ไอ้ บัตรหลวงก็ถือศาสนาเราทุกวันเนี่ย มีวัด3 วัดตรงนั้นชื่อวัด พิริกันเขาแก้วแล้วก็วัด ไทรงามและวัดหัวเขา และอาตมาก็ต่อมาอยู่เขาในถ้ำ10 ปีที่หลังนี่นะกลับไปอยู่เขา ลึก ไปกลับ6 ชั่วโมงแต่ว่าอาตมาเข้าไปอยู่ทางซ้ายอ่ะ ไป12 เส้นมา12 เส้นเดิน18 นาทีตั้งนาฬิกาเดินไปไวๆนะ แล้วพัฒนาถ้ำหมดไป2 ล้านทุกวันในสร้างช่วยเป็นหนูทะลุเป็นงัวขามันเสือ แล้วเพิ่งมา เมื่อพ.ศ. 2417 จากที่นั่นมา เดี๋ยวนี้มีถนนหนทางราบรื่นไปง่ายมาง่าย ที่นั่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในถ้ำอย่างที่เราไม่เคยเห็นมา มีเจ้าถ้ำ เวลาเราใจสงบเงียบเงียบมันก็จะมาคุยด้วยอย่างดี เขาคุยดีมากเลยก็บอกคนเราเนี่ย เข้าไปอยู่ในลูขี้ถามลูขี้ยังไง ก็ตัวเราเนี่ยมีแต่ลูขี้รอบตัวเราเนี่ยมีขี้เหือขี้ไข่ขี้แค่ขี้ อะไรก็ไม่รู้ขี้หูขี้ตา ขี้ตะกะแล เราไม่มีตัว เขาพูดดีจังเลยล่ะ เพราะว่าเขาชื่อเจริญธรรมถามว่าโยมเป็นผีหรือเป็นคนหรือเป็นเทวดาก็บอกเรียกเขาเจริญธรรมก็แล้วกัน แล้วก็ยังบอกความลับในถ้ำ บ่อหนึ่งน้ำในถ้ำนะเข้าไปให้ลึกที่สุด ที่จะไปได้12เส้นกัน แต่อายตนะภายนอกภายในจะ12กินแล้วหายโรคหายภัยก็ เอาคนที่เป็นโรคประสาทไปกินก็หายเอายาออง อายุ45น้องผู้ใหญ่นินไปกินก็ เดินไม่ได้ตั้ง4 ปีเป็นอัมพาตนุ่งผ้าไม่ได้ เช็ดก้นไม่ได้ให้ลูกอายุ11 12เนี่ยนุ่งให้ แล้วก็ให้ไปกินอาบขาเข้าไปก็ขึ้นคอไปก็แล้วก่งคอไป ก็ขากลับก็เดินก็กลับเอง เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลย แต่บอกอีบ่อหนึ่ง กินแล้ว มันให้รักให้หลงกันก็เอาคนไปกินมันหลงรักกันคนอายุ16ก็58ได้กันได้ แล้วถ่ายใส่เลยอุจจาระใส่ ถ่ายแล้วคืนที่ทั้งที่สามมาปูดขึ้นเลยดังอุกอูน มันพาไม้นิ้วขึ้นมาสามเขาเรียกไม้เหลาเตามังงนอ่ะคือไม้ตะเคียนอ่ะ6กว้าง6 นิ้วหนานิ้วครึ่งอ่ะ ยาว6 ศอกก็เดินไปตั้ง10 กว่าวา แล้วตั้งแต่วันนั้นก็ไม่กล้าถ่ายแต่อีก ไอ้บ่อนึงก็เข้าไป6 เส้นนะ ก็กินแล้วก็บอกหายเมาลูกขี้หาเมาลูกขี้ไปไง คือคนเรามีแต่ลูกขี้ บ่อพิสดารบางวันก็มีน้ำบางวันก็ไม่มีลึกตั้ง10 กว่าวา บางวันก็น้ำไหลออกมาเต็มเลยแล้วก็กั้นอิฐใส่ทุกวันเนี่ย สูงเมตรครึ่ง บางวันก็ล้นออกมาบางวันก็เอาก้อนหินโยนไปดังกงกังกงกัง มันมีลักษณะคล้ายมันช่องคลอดผู้หญิง มันลีเหมือนกันเลยล่ะ เนี่ยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และสร้างมาตรงนั้นนะ2 ล้านกว่าบาทศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยถ้ำอันนี้ที่ไหนก็ไม่เคยศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นทีอ่ะ ถ้าที่บรรยายมาก็สมควรแก่เวลา ขอให้ญาติโยมตั้งใจฟังและตั้งใจดูแล้วเอาไปนึกคิดดูอ่ะที่อาตมาพูดเนี่ยเป็นปรมัตถธรรม ธรรมที่ชักนำสัตว์ทั้งหลายออกจากโลกโลกคือหมู่สัตว์โลกคือความแก่ความเจ็บความตาย ที่ญาติโยมกลัวต้องกินต้องใช้วิบากของขันธ์ต้องแก่ต้องเจ็บความตาย ใครเกิดมาที่จะไม่ตายนั้น จะไม่มีเลย จะต้องถอน ตายทับแผ่นดินถมแผ่นดิน ทุกคน ร่างกายเกิดเป็นเด็กเล็กน้อยก็จ้อยลอยเรี่ยวแรงแข็งขันก็ไม่มีพี่น้องพ่อแม่พากันอาบน้ำให้นอนเปล อยู่ไม่นาน ชายก็เป็นหนุ่มผู้หญิงก็เป็นสาว ดังว่าบุพาวิภาผ่านเหมือนว่าจะอยู่คู่โลกของสงสาร อยู่มาไม่นานหนังเหี่ยวคางยานผม งอกฟังหัก แก้มตอบ นี่มัน นี่แหละนะวันไม่เที่ยงจะเถียงเลย เอวังก็มีแต่